เราพูดเรื่องเรือนชะตาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ เผอิญมือไปคลิกดูอะไรบางอย่างขึ้นมาเข้า นะเรื่อง เรื่องการใช้จุดเมษว่า เวลาที่อ่านเรือนอะไรต่างพวกนี้จะต้องอ่านด้วยไหม นะ มันก็จะมีความหมายคืออย่างเช่น กรณีที่เราพูดถึงว่า อังคาร พฤหัส นะ แปลว่าการตั้งครรภ์การมีบุตรนะครับ นะแต่พอเราใส่จุดเมษเข้าไป นะครับ เข้าไปสมการกับจุดเมษขึ้นมานี่ปั๊บ ความหมายของมันก็คือว่าจุดเมษเนี่ยคือ ใดๆในโลก เพราะฉะนั้นพอใส่จุดเมษเข้าไปปั๊บสมการนี่ถ้าทำมุมสี่ห้องศากับจุดเมษพอดี มันก็จะมีความหมายตรงนี้ครับว่าความพอใจทั่วๆไป เห็นไหมเพราะว่าพอมีจุดเมษมาปั๊บมันเอาคำว่าทั่วไป ซึ่งไม่ได้เจาะจง นะ เพราะฉะนั้นในการอ่าน ดวงชะตาเนี่ย จุดเมษเนี่ย มัน ไม่ต้องเอามาอ่าน เราอ่านแต่ดาว นะจุดเมษเพียงแต่บอกว่าจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง นะ ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าอ่าเรื่องนี้ สมมติถ้าเราไปตั้งดวงชะตาจันทร์ จุดเมษอยู่ที่สิบสอง แล้วจันทร์นี่ของใคร จันทร์ตัวนี้ ถ้าณเวลานี้ไม่ใช่ดวงชะตาของบุคคลใดของบุคคลหนึ่งขึ้นมาก็เป็นเหตุการณ์ของทั่วๆไปบรรยากาศทั่วๆไป ใช่ไหม เป็นเดือนที่สิบสองของทั่วๆไป บอกไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน ใช่ไหมเป็นเหตุการณ์ของโลกทั่วๆไป นะ ถ้าถ้ามองตรงนี้ขึ้นมา เมื่อมีเนปจูนมาอยู่ด้วยขึ้นมาก็แปลว่าในวันนั้นเนี่ยมันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวที่ผิดปกติที่เป็นเนปจูน อาจจะเป็นการหลอกลวง หรือว่า ล่มสลาย แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะในวันนั้น นะทีนี้เรามาดูว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างในเรื่องอันหนึ่งสมการที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตร ก็เปลี่ยนไปเอาเปลี่ยนใหม่ดีกว่า นะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโอเคเราเปลี่ยนตัวนี้ มาดูศุกร์พฤหัสสิ ศุกร์พฤหัสแปลว่าทอง เห็นไหมจุดแปลว่าทองสร้างทองอันนี้ นะ นะ จุดทองนี่แปลว่าไปโดนเนปจูนเข้า แปลว่าวันนั้นราคาทอง น่าจะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ราคาทอง ผันผวนอย่างรุนแรง ตกอย่างรุนแรง แต่พอตกอยู่รุนแรงปั๊บ เราก็เอาจุดราคาทองตรงนี้ เอาไว้กับจุดเมษ ก็ไปเท่ากับจุดพฤหัสอีก ก็แปลว่า น่าจะทำให้คนนี่ เมื่อตอนเดือนสิงหานี่คนวิ่งไปขายทอง แต่ช่วงนี้คนจะวิ่งไปซื้อทอง เพราะราคาทองมันร่วง และน่าจะร่วงอย่างหนักด้วย เพราะมันร่วงแบบใดๆในโลกนี้ แปลว่าน่าจะมีผลกระทบจากสถานการณ์ของโลกอะไรบางอย่างที่ทำให้ราคาทองมันร่วงลงมา ทีนี้ในสมการอันเนี้ย โปรแกรมนี้มันทำให้เกิดสมการอีกชุดหนึ่งก็คือนอกจากตัวนี้แล้วยังมีจุดนี้อีกตัวหนึ่ง เราก็ไปคลิกที่ตัวนั้นดู มันก็เป็นสุรังสีระหว่างเสาร์กับพลูโต ความเสียหายในวงกว้าง วันที่ ยี่สิบห้า กันยาอาจจะเป็นไปได้ที่ ร้านทองปิดร้านกันไม่ทันเลย จบข่าว